กชายหลานชายครั้งยิ่งใหญ่กันในครั้งนี้ ขณะนี้เป็นเวลาเป็นมหามงคลฤกษ์แล้วเราก็คงจะได้เข้าสู่การทำขวัญนาคกันนะครับ เพราะฉะนั้นการทำขวัญนาคของเรานี้เราจะทำกันแบบโบราณโบราณผสมผสานไปกับสมัยใหม่ จับใจความสำคัญสำคัญให้เจ้านาคได้ฟังว่าก่อนที่นาคนี้จะมีอายุครบบวช หรือมีโอกาสได้บวชกันในครั้งนี้พระบิดามารดา ถ้ามีความทุกข์ยากลำบากกันเพียงไหนอย่างไรกว่าที่จะเลี้ยงเจ้านาคนี้มาเติบใหญ่ แล้วเราก็จะช่วยกันชี้แนะ ข้อวัดข้อปฏิบัตินะฮะในการที่เจ้านาคนั้นจะเข้าไปปฏิบัติตนปฏิบัติตนในศาสนา ควรที่จะทำตัวขั้นต้นกันอย่างไร ก็ถือเจ้านาคนั้นเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ มีอายุครบบวชที่มีโอกาสได้บวชนั้นก็ได้บวชทดแทนบุญคุณท่าน จัดว่าเป็นชายไทยที่นับถือพุทธสมควรที่จะเป็นแบบอย่าง และก็เยี่ยงอย่างอีกท่านหนึ่งกันเลยทีเดียว คนเราเกิดมาไม่ใช่ว่าอยากจะบวชแล้วก็บวชจะได้เลย หากไม่มีบุญญาธิการสูงส่งจริงๆนั้นไม่สามารถที่จะบวชอยู่ในบรมพุทธศาสนาของเราได้ บางคนอยากจะบวชใจแทบขาดไม่มีโอกาส แต่ตัวเจ้าหน้า